สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Rangers นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นอีเวนต์นะครับเคลียร์ stage นะครับแล้วก็เขาจะรู้สึกว่าจะมีบอสประจำอยู่เมืองต่างๆนะครับมันบอกว่าบอสกลับมาอีกครั้งไม่รู้จะกลับมาทำไมนะครับ กลับมาแล้วได้อะไรก็ไม่รู้นะครับเคลียร์นะครับ stage ให้หมดเหล่านี้นะห้า stage นี้นะครับก็จะได้รับหนึ่ง million coin นะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบแรกๆอ่ะมันก็ถือว่าเยอะนะหนึ่งล้านนะครับอ่าแต่ผู้เล่นที่แบบหลังๆแล้วนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับหนึ่งล้านนะแต่ก็มาเล่นกันสนุกๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะดีกว่าไม่ไม่แจกอะไรเลยนะครับอ่าแล้วก็รู้สึกว่าจะมี Backward Clockwork นะครับก็จะได้ไอเทมคูณสองนะครับสำหรับ stage ที่ห้ากับ stage ที่หกนะครับก็ไปเล่นกันได้นะคุ้มอยู่นะครับอ่าแล้วรู้สึกว่าถ้าเคลียร์ stage พวกนี้นะครับก็จะได้รับอีก ห้าพัน นะครับแล้วก็เดือนนี้ก็มีอีเวนต์อีกเยอะแยะเลยนะครับก็มาเล่นกันได้นะเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันนะครับจะไปเคลียร์ตั้งแต่ stage ที่หกสิบก่อนนะครับไอ้พวกนั้นกระจอกเลยนะครับหกสิบนะครับยังจะให้มาเคลียร์นะหกสิบนะครับกลัวไม่รู้หรอว่าเคยผ่านมาแล้วนะจำไม่ได้นะว่าด่านนี้เป็นยังไงครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับโอ้มีบอส ช้างโง่ๆตัวนึงครับขนเป็นขนอะไรเนี่ย ขนเงาะเหรอครับ หัวเป็นหัวเงาะใช่ไหมฮะ อ๋อแล้วจะมีบอสไอ้นี่เกิดนะครับโอเค บอสยังไม่ทันตายนะครับแต่ฐานแตกก่อนนะครับ โอ้โหดีใจจังเลยได้ลีโอนาร์ดสองดาวนะครับ เอามาอัพเวลอะไรขึ้นไหมเนี่ย มันก็ stage ไหนต่ออ่ะนี่มันครับร้อยแปดนะครับ มาต่อกันนะครับชิวๆนะครับ เอาเวลซูซูนะฮะตัวเดียวก็เหลือๆแล้วนะครับ มันเดินเร็วมันฆ่าเร็วแล้วมันเออเรียกว่าอะไรอ่ะ จบเกมไม่ได้ไวนะครับ อือหือ skill มันนี่กวาดเรียบเลยนะครับแต่ถ้าแบบไปเจอที่พวกที่แบบ โหดๆหน่อยเลือดเยอะๆหน่อยนะ skill มันก็กลายเป็น กากไปเลยนะครับ มันตีเขาไม่เข้าอะพูดง่ายๆนะครับแต่มันก็ถือว่าดันศัตรูได้โหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฐานแตกก่อนแล้วครับ ก็รู้สึกว่าอีเวนต์นี้นะครับจะสิ้นสุดเอ่อสิบห้านะครับ สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ก็รีบๆกันมาเล่นหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเอ่อสูญเสียไม่ได้รับเงินล้านไปนะ อยากจะให้แบบ มาแจกเป็นเงินจริงๆเหลือเกินนะครับ เคลียร์ stage แล้วได้หนึ่งล้านบาทไม่ต้องได้ทุกคนก็ได้ลุ้นรับก็พอนะครับแต่คง ฝันไปนะครับยากนะครับถ้าเป็นเงินจริงนี่โอ้โห จะรีบเล่นให้ไวเลยนะครับหนึ่งห้าหกนะครับอีเวนต์นี้รู้สึกว่ามีมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมก็ที่ยังไม่มาเล่นให้ดูก็เพราะว่ายังเคลียร์ stage สุดท้ายยังไม่ถึงนะครับ ไอ้สองห้าสองนะครับมันยังไม่ถึงนะครับเออพอถึงแล้วก็ อัดคลิปให้ดูกันหน่อยนะครับเอาโอเค เนี่ยสมัยก่อนอยากจะบอกว่าไอ้ตัวที่เป็นเป็ดนี่นะครับ เนี่ยไอ้ตัวม่วงๆนี่นะค่อนข้างที่จะโหดนะครับตีแรงเหมือนกันนะครับสมัยก่อนนะครับ แล้วมันออกมาเยอะเลยนะสมัยก่อนนะ เหมือนกับสมัยนี้มันปรับให้มันง่ายลงหรือเปล่านะ คือแบบผู้เล่นที่มาเล่นแบบสมัยตอนนี้นะมันก็โอ้โห เคลียร์พวกนี้ได้กระจอกมากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านนะครับ เพราะตัวสมัยนี้มันโกงเกินนะครับ อืม ไอ้พวกแบบหกดาวเจ็ดดาวเนี่ยโอ้โหโคตรโกงเลยนะ นี่ครับแค่ ปล่อยมาแค่ตัวเดียวนะก็เคลียร์ไปได้ครับเรียบร้อยนะหนึ่งห้าหกเคลียร์ไปสาม stage แล้วนะ โอเค stage ต่อไปอยู่ที่ไหนอะโอเคสองศูนย์สี่นะครับ stage นี้ผมก็มาเคลียร์อยู่บ่อยๆนะ ไม่ได้มาเคลียร์เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรมารีวิวนะ อ่ารีวิว Ranger นะเพราะมันเป็นด่านที่ยาวนะครับ ก็เลยเหมาะกับการเอามารีวิวนะ ด่านนี้ยากนะเนี่ยสมัยก่อนนะครับไอ้พวกแบบตัวเนี่ยยิ่งเฉพาะไอ้ตัวเนี่ยครับ ไอ้ตัวไถสีแดงนี่นะกับไอ้ตัวไอ้ตัวไถไม่ไม่น่าโหดนะครับแต่เป็นตัวไอ้ตัวหัวแดงไอ้ตัวเจาะนี่ครับสว่านนะโหดมากสมัยก่อนนะครับ เล่นโหกว่าจะผ่านยากมากนะครับแต่เล่นแต่เป็นสมัยนี้เนี่ยกระจอกไปเลยนะครับ คือแบบถ้าเราจะจะเล่นเกมให้สนุกนะครับก็คือต้องมาเล่นตอนที่แบบ stage มันเพิ่งออกมามาใหม่ๆนะฮะอ่ามันจะสนุกนะครับ เพราะเหมือนคล้ายแบบไอตัวศัตรูนะครับกับตัวแบบ Ranger เราอ่ะมันจะใกล้เคียงกันอ่ะอ่าประมาณนี้นะครับมันจะสูสีกันนะแล้วมันจะลุ้นนะครับมันจะแบบปราบยากหน่อยนะครับแต่ถ้ามาเล่นแบบช่วงหลังๆเนี่ยก็คือ Ranger เราจะเก่งกว่าศัตรูค่อนข้างเยอะๆแล้วบางทีนะครับมาต่อกันในด่านสุดท้ายนะครับของอีเวนต์นี้นะครับสองห้าสองนะครับก็ด่านนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ อืมแต่ก็มาเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะ ด่านนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับมาลองดูนะครับจะไม่ใช้ item ดูนะครับดูด้วยว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะปกติด่านนี้นะครับต้องใช้ item นะฮะในการสู้นะครับ ไม่นั้นจะเป็นด่าน โหดนะครับไอตัวบอสนี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีบอสถึงสองตัวนะครับ โดนผลัดไปนะ ไอตัวไอ พิงกี้ปินเซตนะครับถือว่าแบบโหดนะครับเลือดมันเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับสังเกตนะครับไอตัว วอลเลอร์ซูซูผมนะตีมันไม่เข้านะครับ เข้านิดเดียวนะครับ เลือดมันไม่ไม่ลดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ใช้อาศัยวิธีการพัดไปก่อนนะครับ ไปนะ แล้วก็โดน skill ของล็อกเกอร์ลิสนะครับถึงจะ ลดหน่อยนะครับ โอ้ตอนนี้บอสอะไรมาเต็มหมดเลยนะครับ รู้สึกว่า Princess Alice ยังไม่ตายนะ น่ายังไม่ตายนะครับ เหมือนมีความรู้สึกว่ายังไม่ตายนะครับ เนี่ยตายแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เหลือแต่บอสไอ้หัวหมุนๆแล้วนะ ด่านนี้ผมมองว่ามันง่ายกว่าด่านที่อะไรวะสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะหรือว่าสองร้อยห้าสิบนี่แหละ อ่าสองด่านนั้นรู้สึกจะจะยากกว่านะตัวหัวหมุนๆเนี่ยมันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมจะต้องใช้ไอเทมนะครับไม่นั้นก็ไม่ค่อยผ่านนะครับก็เดี๋ยวนะ stage ต่อไปนะของคาสิโนนะครับก็เดี๋ยวจะมาค่อยมาเล่นในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะครับวันนี้ก็จะมาเคลียร์อีเวนต์ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับจะได้รับแล้วนะครับรางวัลหนึ่งล้านนะครับโอ้โห เคลียร์ทั้งห้า stage นั่นเองนะครับรางวัลก็จะอยู่ใน gift box นะมารับกันนะครับตอนนี้เงินก็จำเป็นอยู่นะ เพราะผมยังอัปเกรดเลยพวก แร่อะไรพวกนี้ยังไม่เต็มนะครับก็เลยจำเป็นนะแต่ถ้าคนที่อัปเกรดเต็มแล้วนะก็กลายเป็นขยะไปเลยนะครับเงินนะแค่เอามาใช้ อีโวตัวละครพวกนี้นะครับ อีโว Ranger นะครับ แค่นั้นนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะ นี่ครับรับไปนะได้มาหนึ่งล้านนะครับก็มาอัปเกรดนะครับ ตอนนี้ อัพ Ranger Attack ไปก่อนก็ได้นะครับให้มันตีแรงนะครับ ห้าสิบพอนะครับ แล้วก็เอาไปอัพ max แร่นะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับเงินนะครับได้มาล้านหนึ่งหมดเลยนะ <laughs> เห็นไหมฮะกดไปแค่สี่ทีนะครับหมดแล้วฮะ ล้านหนึ่งนะโคตรน้อยเลยนะครับน่าแจกสิบล้านนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาเคลียร์ stage ให้ดูกันนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่แล้วในคลิปวิดีโอครั้งหน้านะครับจะมีรีวิวอีกหลายตัวนะครับสามารถติดตามกันได้นะครับแล้วก็จะมาเคลียร์ stage ไอ้ Pirate Casino นะครับกันต่อนะครับก็ขอบคุณนะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย